ทำไมนะจอไม่ตรง
มันไม่สวย
ไม่มีอะไร
ปิกอัพปิกอัพเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดตรงนี้เลยจอดเบียดนี่เลย
วิดีโอวิดีโอ
ฮัลโหลครับที่นี่ที่ไหนผมมาที่ไหนนะ
อ้าวงานเข้าเลย
จะเข้าไปข้างในก็ไม่ได้
ไป นำทีมเข้าไป นำทีมเข้าไป
เปลี่ยนก็ เปลี่ยนก็เปลี่ยน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครวะอ่าสวัสดีครับ
ระวังลื่นนะคะแล้วก็
เออ
เงินเงินเงิน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไปทางนู้นก่อนก็ได้พัดลม
ผมไม่ได้เปิดได้ผมไม่ได้เปิด
ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อนยังไม่ร้อนค่ะยังไม่ร้อนแต่ถ้าฟิวหายเนี่ยร้อนแน่ค่ะ
โอ้
ห้องน้ำอันนี้คือถ้าฝนมันตกแล้วน้ำมันจะขึ้น
ไปแล้วอยู่ แล้วเวลาฝนตกมันท่วมขึ้นเยอะไหม
ถ้าตกหนักก็ขึ้นเยอะ เนี่ยได้ถึงเนี่ย ภูมิเก็บผ้าขนหนู
คืออย่างนี้ครับผมมามาเจอครั้งแรกนี่ก็คือ ได้การติดต่อจากกรมสวัสดิการของจังหวัดนะครับก็มาดู มาดูวันแรกก็คือฝนตก หลังคาเนี่ยรั่วนะครับต้องเอาแผ่นป้ายมามาแซมไว้นะครับส่วนข้างฝาก็อย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับห้องน้ำ คือ ฝาห้องน้ำไม่มี นะครับ ฝั่งนั้นไม่มีใช้ใช้ผ้าเขียวแล้วก็ ตะโก้คอห่านนี่ก็คือไปเก็บมา ส่วนที่นอนที่นอนนี่ก็ได้รับบริจาคจากทางวัด
ครับ
ที่
อืม
ญาติเขาเสีย แล้วก็ไปขอมาเพื่อเอามาหลับนอนเพื่อให้มันสูงกว่าพื้น
อืม
ไม่ให้สัตว์ร้ายมันขึ้นมานะครับ
ครับ
ส่วนพื้นก็แต่ก่อนนี้เป็นเป็นบ่อแล้วเนี้ยพื้นมันผุเขาก็เลยเอาดินมาถมแล้วก็เอาพื้นเอาพื้นเก่ามาวางไม้บางส่วนก็ยืมเข้ามาจากข้างบ้าน
อืมครับ
ครับผม นี่แหละครับความเป็นอยู่ก็ส่วนน้องน้อง อ่าคนคนไหนที่เป็นเท้าแสนปมคนนี้ใช่ไหมแล้วก็กระดูกผิดรูปด้วย
อืม
ครับผม แล้วก็ส่วนแม่ก็เป็นเท้าแสนปมแสนปมด้วยนะครับเนี่ยก็ตรงนี้นะครับผม
ผมครับ
แล้วน้องเขาได้เรียนไหมพี่
เรียนค่ะเป็นแอลดี
ได้เรียนครับทั้งสองคนเลย
เป็น แอล ดีค่ะ
อืม
เป็น แอล ดี ภาวะร่วม
ครับผมมีอะไรสอบถามก็ถามทางทางคุณแม่ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ยินดีนะพี่โอ้ดีใจมากพี่ๆมาช่วยกัน นะครับ นี่ความเป็นอยู่ครับแต่บ้านหลังนี้คืออ่าพระเจ้าอยู่หัวสร้างไว้ให้ตั้งแต่พศสามสองเนาะ
ปีสองห้าวันที่เก้ากันยาสองห้าห้าศูนย์
อ่ะสองห้าศูนย์ก็กี่ปีแล้วมันมันมันก็เสื่อมไปตามสภาพแล้ววันนี้ที่ผมอยากอยากได้ก็คืออ่าอยากสร้างบ้านให้เขาเราได้น้อยได้มากเราไม่ว่ากันเรามาร่วมกันนะครับก็ยินดีเลย
อืม
ผมในนามประธานกลุ่มชมรมจิตอาสาลุงอ้อมยินดีขอบคุณพี่ๆมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับที่มาร่วมกันนะครับวันนี้เราเราเรามาร่วมกันดีกว่าเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยกลุ่มมึงกลุ่มกูอย่างนี้ดีกว่าเนาะเรามาร่วมกันเราทำงานบุญเราทำด้วยใจกันอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ท่านนายก อ่าอบตอ่า
เทศมนตรี
นายกเทศมนตรีอำเภอบางพลีจะมาร่วมกับเราด้วย
เนาะครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวเรียนเชิญพี่ๆด้วยเนาะแล้วก็มาร่วมกันมาร่วมกันมอบมอบสิ่งของนะครับเพื่อ ให้ท่านนายกอ่ะเขาเป็นพยานนะครับให้ให้เขารับรู้ว่าพวกเราได้มากันแล้ว โอเคครับมีอะไรถามพี่ศิริมาได้เลยนะครับ เราไม่อยู่กันตามตามที่เห็นนะพี่
ระวังลื่นนะคะเข้าออก
มีมุ้งไหมคะที่นี่
ครับผม อะไรนะ
มีมุ้งไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่เคยมีไม่เคยใช้
เอาไม่มียุงเหรอครับอ่ะ ยุงไม่มีใช่ไหม
ไม่ยุงยุงจะกัดไหมคะ
ก็มีบ้างแต่ไม่ค่อยเยอะอ่ะเพราะเราพยายามเคลียร์ไม่ให้อะไรมันอับเยอะอ่ะเพราะตอนสมัยแม่อยู่อ่ะจะมีทั้งยุงทั้งแมลงทั้งแมลงสาบทั้ง
อืม อืม อืม
คือว่าพื้นมัน
หนู ทั้งตะขาบทุกอย่างเลยมาบ่อยมากมันนอนอยู่อ่ะเนี่ยหน้าไปงูโผล่อ่ะ คือตอนนี้เราพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้โล่งไม่ให้มีอะไรไม่ให้อับ
เสื้อ เสื้อผ้าก็เป็นเสื้อผ้าที่ขอรับบริจาคมานะครับเป็นเสื้อผ้ามือสองทั้งนั้นเลยคือมือหนึ่ง
ไม่ค่อยซื้อไม่ชอบ
ชุด ไม่ไม่ไม่เคยได้ใช้
มีน้อยตัวนับได้ตัวได้เลย
มาได้อย่างนี้เวลาฝนตกน้ำไม่ไหลลง
ไหลเข้ามาครับไหลเข้ามาก็นี่แหละครับ
ลื่นทุกวันค่ะคือประตูปิดไม่ได้ประตูไม่ปิดมาสี่สามปีแล้วไอ้ปีนี้ปีที่สามเข้าปีที่สาม
เหรอ
คือนี่แหละครับเราเรา
คือนอนแบบไม่ปิดประตูเลย
ใช่
เนี่ยครับก็อยู่ตรงนี้
คือเอาหินดันเพราะประตูมันไอ้ไอ้ไม้มันแอ่น
ปิดไม่ได้
คือมันแอ่นพอมันแอ่นปุ๊บโครงสร้างมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะมันแอ่นมันแอ่นทีนี้มันปิดไม่ได้เลย
อืม
ไม่ลองดูก่อน คือวันนี้ที่ที่ที่ผมบอกพี่ๆน้องๆทุกคนเลยว่าที่เราอยากจะทำบ้านก็คือหนึ่งเราจะทำหลังคาก่อน เพราะว่าหน้าฝนนะครับมันรั่วมันรั่วซึ่ง มันมันไม่ได้เลยมันท่วมหมดเลย แล้วอย่างที่สองก็คือพื้น พื้นเนี่ยเราจะให้ปักเสาแล้วก็ใช้ตัวเหล็กแล้ววีว่าบอร์ดวางเลย
อืม
ครับผมเนี่ยก็คือความเป็นอยู่ จะได้ดีขึ้นให้ให้สูงกว่าพื้น ใช่แล้วเดี๋ยวอ่าส่วน อ่าถ้างบพอเราก็ทำข้างหน้าบ้านห้องห้องน้ำไปเลย
ครับ
อันนี้ได้ได้แจ้งคุณสิริมาไว้แล้วนะครับว่าเป็นนโยบายที่ทางชมรมเราอยากอยากทำให้ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เจ้าของด้วยแล้วก็ผู้นำชุมชนเดี๋ยวก็ทางนายกด้วย เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึง
ครับผม
ครับผมเพราะเรายังไม่รู้ยอดว่าเท่าไหร่
ใช่
ครับผม
ต้องดูรวบรวมยอดอีกทีนึงพี่
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนิรันดร์
สวัสดีครับ
ยังไงห้องน้ำเขาเป็นภาพปิดเฉยๆเออในห้องน้ำภาพปิดเฉยๆน้ำไหลเวลาฝนตก
ไม่เข้าอะไร
ใช่ใช่
สามหมื่นสองพันแปดสิบห้าบาท ยังยังไม่จบ ยังไม่จบ
อ้าวเกทับค่ะเกทับอ้าว
มีใครจะช่วยไหมครับ มีใครจะช่วยไหม
มาแล้วค่ะหนึ่งร้อยบาทเกทับค่ะ
เฮ้
ประธาน
เฮ้ย
มาแล้วค่ะ
เอ้า พี่โกอะไรแก้วเฮ้
เกทับค่ะเกทับมาเลยค่ะ
เอาเร็ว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาอีกมาอีกเรื่อยๆ
เอาตบมือนะครับตบมือหน่อย มีใครจะร่วมอีกไหมครับมีใครจะร่วมอีกไหม
หนาวแล้วเลยครับเนี่ย
โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
เฮ้ยตังตัง ลอตเตอรี่หาย เอาตังค์ไม่ว่าเลยลอตเตอรี่วันนี้จะขึ้นเงิน
อยากให้ยอดสวยๆมาเรื่อยๆค่ะ
มีใครไหมครับ
วันใหญ่เก้าวัดนะครับ
ต่อยอดนะคะ
เอามาแล้วมาเลยครับ
ใครรางวัลใหญ่ก็เก้าวัดเหรอวันนี้
แต่ขโมยนี่ขโมยจริงๆนะ จริง อ้าว หลังให้
เอาเอาเอา
นี่
ถ่ายรูปกันทีละลึกนะทีละลึกนะ ยิ้ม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  รับมอบก่อนนี่เราถ่ายรูปอยู่
ตายเลยหยิบอย่างเร็ว
ยังไม่ได้เรื่องเงิน อ้าวฝั่งข้างหลังอีกครั้งหนึ่งฝั่งหนึ่ง
เอาเอส ต่อไปรอบหมุนนี่ เดี๋ยวนี้มันอยากไปด้วย
โอ้ไปนั่งไปนั่งไปนั่งนั่งนั่งกระบะนั่งกระบะ เดี๋ยวนี้รอรับรอบพ่อไอ้นายกกันไหนนายกอะไรมา
นี่ไงเดี๋ยวให้ประธานเขาก็ได้มั้งเรียกประธานมารับตังค์หน่อย
ไปนู่นเลยพี่
ไปไปมอบนู่น
ถ่ายรูปครับ
ถ่ายหมดไหมมีที่ยืนเลย
ไอ้พี่
พี่ออด
มารับตังค์
มารับตังค์ฝั่งนี้เลยดีกว่าถ่ายรูปฝั่งนี้ด้วย ตรงนั้นมันแคบ
รับมอบรับมอบพี่
หันไปทางนู้นไง ฮะ ให้หันไปทางนู้นไงถ่าย ให้เห็นหลังบ้าน
ไอ้แล้วป้ายเราไปไหนอ่ะ
เอาเอาไปเดียว
ไม่ป้ายเรา
นี่หันมาแล้วไปเงี้ย
ไปกันทุกคนเลย ผมผมอยู่เบื้องหลังอยู่แล้ว
แม่นครับคนเบื้องหลังสุดยอด
ผมอยู่เบื้องหลังผมอยู่เบื้องหลัง
ฝั่งนี้มันไม่ค่อยชัด
ไอ้ตัวนี้นี่
พี่อย่านะพี่อย่านอนเลยเนี่ยเอาเดี๋ยว
ไล่มันไปมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยจะเข้ากล้องเหรอ เอ็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เอ็ม
หนีหน่อยดิ
ถ่ายตอนรถไม่มี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ่ายรูปก่อนเข้าไปเข้ากล้อง
เออมึงคุยกับสามหมารู้เรื่องว่ะ หมาก็หมา นึกว่าเหี้ยกับเหี้ย
ครับ
หมดแล้ว
นี่ก็ ว่าน้องๆช่วยกันงาน งานเยอะไม่เป็นไรพี่
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวของที่
มากครับ
ของหลังรถ จำไม่ได้เหรอ
ว่าจะไม่เป็นเงินด้วยแล้วเนี่ย
ยี่สิบปีแล้วมั้ง
อย่าพูดอย่างนั้นเลยเพื่อน
เอาคนเรามันเป็นบุญพัฒนาเราก็ต้องเจอกันต่อไง
ครับ
เดี๋ยวไปทำงานเดี๋ยว